สวัสดีค่ะ มื้อนี้เฮาพ้อกับแม่น้องเอมิลี่แล้วจ้า มื้อนี้แม่น้องเอมิลี่ได้สะตอมาจ้า แต่ว่าเพิ่นกะหน่วยดำๆ เนาะ มาเบิ่งจ้าว่าเพิ่นสิ ทางในสิเป็นจั่งใด มาเบิ่งนำกันกับแม่น้องเอมิลี่เลยจ้า มีดกับมีดตัดเห็ดจ้า คิดฮอดป่า มาเบิ่งว่าหมากเพิ่นสิเป็นจั่งใด เพิ่นสิกินได้บ่ เพิ่นดำแล้ว หรือว่าจั่งใด Var du såg någonstans?
Under soffan.
Det är bra.
Under soffan ligger den.
Jag filmar nu, jag vill inte slänga bort. Du vill testa eller?
Usch, vad skönt.
เอาผู้วะ ของมักเพิ่นพี่น้อง เบิ่งแกะหน่วยแรก หน่วยแรก Kan du din munnen på mig? <laughs> เนี่ยนะ
สวัสดีครับ
แซ่บหลาย
อร่อย
มันดำซื่อๆ พี่น้อง แต่ว่ามันก็บ่อันนั้นเนาะ แต่ว่าข้างในนี่ นี่จ้ะ ปอกกินกับตำบักหุ่งแซ่บๆ เลยพี่น้อง หน่วยงามอยู่จ้ะ ถึงเพิ่นสีดำเนาะ ดำแต่ว่าเพิ่นบ่อน เพิ่นยังบ่ดำทางในจ้ะ กินกับส้มตำ ผัดแซ่บๆ จ้ะมื้อนี้จ้ะ เอาจานอยู่ไสล่ะ Smaka.
Sur.
Sur?
Nej, det är inte.
Ja, det är pappa kommer testa.
Och det har jag redan testat.
Ja, men ja.
Du vill ha mer eller?
Ja.
ให้แท้เนาะ ผู้อยากซิม Vad säger du?
Mellan.
Mellan gott.
Jag tror jag får ta lite till, lite till bara.
Sur.
ว้าว ส้มว่าซั่น
Det är sur. Oj.
Jag tar lite till också.
Smakar.
<laughs> Gott.
Nej.
ไหน อันนี้คือแจ่วปลาร้าจ้ะพี่น้องจ้า แจ่วปลาร้า อันนี้ 2 กิโลจ้ะ แม่น้องแมรี่เอาให้เบิ่ง มือเดียวเฮ็ดบ่คักเนาะ นี่จ้ะ แจ่วปลาร้า ปลาร้าดิบจ้ะ แจ่วปลาร้าดิบ แม่น้องเอไม่ได้กินแจ่วปลาร้าดิบ จ้ะ
ครั้งแรกก็แซ่บจ้ะ ถ้าไม่เคยกินจักเทื่อลองชิมเบิ่ง สุดยอดเลยจ้ะพี่น้อง แจ่วปลาร้าจ้ะ อันนี้ก็เคยกินครั้งแรกจ้ะ เห็นหมู่เพิ่นกินก็เลยลองกินเบิ่ง แซ่บๆ พี่น้อง คลิปนี้ก็ขอฝากไว้ส่ำนี้จ้า คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีจ้า